เป็นตำแหน่งตัวชงนะครับ
ครับผม
ก็กติกาในการเล่นของตะกร้ออาวุโสในรุ่นนี้ก็คือตำแหน่งเสิร์ฟต้องอายุ
เริ่ม ศูนย์
ห้าสิบห้าปีขึ้นไปครับ
ศูนย์
ครับ
ตำแหน่งตัวทำต้องอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปและตำแหน่งตัวชงอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปครับ
มาดูครับชาติสวนสยามเปิดมาพี่ฟุ้งภูเก็ตโอ้โหลูกนี้แก้ไปก่อนครับ และเป็นโอกาสของเพชรบูรณ์ครับ นี่ครับมาแล้วครับ
เพชรบูรณ์ได้
โอ้
ผม
แต้ม
โหแล้วลูกแรกครับ
โอ้โชว์เลยครับ
มาถึงแตะหยอดก่อนเลยครับลังกาหลังลูกนี้สวยงามมากครับ
นี่นะครับ
นี่ครับลูกหากินเลยครับ
อิทธิพลคมชัยศักดิ์นะครับ นักเตะหนึ่งร้อยห้าสิบแปดท่าเขาบอกว่าต้องหนึ่งร้อยห้าสิบแปดด้วยนะ เพราะว่าต้องเยอะกว่าพี่หนึ่งธินกร เพราะว่านั่นร้อยท่า
หนึ่งศูนย์
อ๋
เดียวไปถามมาแล้ว
ครับผม
อ
ครับผม
ขอสักหน่อยนึงเนี่ยครับผม
ใช่ครับ
ในฐานะดี
มาดูพี่ฟุ้งภูเก็ตครับ ลูกนี้โดนบล็อกออกไปครับ
สวนสยามได้แต้ม
ครับก็ต้องบอกว่าตัวทำของทั้งสองทีมนะครับเป็นอดีตผู้เล่นทีมชาติไทยทั้งสองคนนะครับทั้งสามารถศรีพิทักษ์แล้วก็อิทธิพลคมชัยศักดิ์นะครับ
ครับ
น่าจะเล่นไล่ๆกันป่ะครับคู่นี้
ก็
หนึ่งเท่า
ประมาณนั้นนะครับ
ทันไหมพี่ทันไหม
ไม่ทันครับ
โอ้โหอะไรวะ
เอาแล้วครับ
เกิดก่อนผมเปิดมาแล้วครับโอ้ยลูกนี้ครับ
เสิร์ฟ
เพชรบูรณ์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
เอาเลยครับออกเกมเสิร์ฟถือว่าทำได้ดีเลยครับ ในรอบรองชนะเลิศที่เราดูฟอร์มการเล่นกันแล้วเนี่ยทางฝั่งของสวนสยามเนี่ย
ครับ
ทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างนอกเหนือจากเกมทำแล้วเนี่ยคือเกมเสิร์ฟเลยนะครับ
หนึ่งสอง
ของพี่ชาติสวนสยามครับไปตรงไหนก็ได้ครับ
ใช่ครับต้องมาดู ต้องมาดูครับว่าจะยังมีต่อเนื่องไหมครับบรรจงยกขึ้นมาเตะจากท้ายคอลูกนี้โอ้โหยังไงครับป๋าฟุ้งเปิดหนึ่งฟุ้งภูเก็ตยกกลับเข้ามาแล้วดูจังหวะการขึ้นทำลูกนี้ครับเอาเลยครับ
โอ้ โอ้โห
สวนสยามได้แต้ม
ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
คือผมชอบพี่อิทธิพลมากเลยอะตอนแรกดูก่อนลูกข้ามไหมแล้วตัวเองค่อยลุกขึ้นมาเตะในลูกที่สองครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นเกมการแข่งขันที่ สูสีกันในทุกตำแหน่งเลยครับจังหวะเกมเสิร์ฟเกมรับแล้วก็เกมบุกของทั้งสองฝั่งครับ
สอง เท่า
ครับ
มาลุ้นกันครับสนุกแน่นอนครับคู่ชิงชนะเลิศครับ final game แบบ final match ครับเซตที่หนึ่งครับลูกเสิร์ฟลูกนี้จี้ไปเปิดได้ครับเอ้าล้นมาครับ
เสีย
โอ้จังหวะนี้
สวนสยามได้แต้ม้
โอ ต้องบอกว่าผู้เล่นหน้าซ้ายชงเนี่ยเราให้เป็น สี่สิบ ปีโอเพ่นนะครับผมแต่
ครับ
สามารถยกแปรล้นได้ในลูกที่สองเท่านั้นนะครับ
ครับผม
โอ้ครับผม
ใช่ครับและลูกเมื่อสักครู่ข้ามด้วยหลังเท้านะครับเสียนะครับใช่ครับ
ไม่ได้ครับ
สามสอง
คะแนนอยู่ที่สามต่อสองครับสุพัฒน์เฉิดทรัพย์เสิร์ฟไปยังเปิดนะครับอิทธิพลชงเองกินเองครับลูกนี้มาที่เจ้าไปครับทางด้านปิยพงษ์เปล่งชัยขึ้นมาและลูกนี้สามารถไม่พลาดครับ
สวนสยามได้แต้ม
เรียบร้อยครับพี่ฟุ้งภูเก็ตครับ
เปลี่ยนทรง
แหมแกยังไม่เสียดายครับจังหวะบล็อกรอดบล็อกได้ไง พี่อิทธิพล
แกบอกว่าคิดว่าตั้งกำแพงแล้วนะ <laughs> นี่ครับพี่ฟุ้งภูเก็ตนะครับสามารถศรีทิพย์พิทักษ์ครับจากทีมสวนสยามครับและนี่คือพี่อิทธิพลนะครับนักเตะหนึ่งร้อยห้าสิบแปดท่าครับขอลดก็ไม่ได้
สองสี่
สองต่อสี่แต้มครับเพชรบูรณ์ได้เสิร์ฟโดยพี่สมฤทธิ์เมืองแก้วมาเก็บไว้ได้ครับปิยพงษ์เปล่งชัยขึ้นมาและลูกฟาดลูกนี้ครับโดนบล็อกนะครับ
โอ
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
้นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งคนที่บล็อกดีด้วยนะครับตั้งแต่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ โอ้ลูกนี้โดนตั้งแต่ตาข่ายเลยครับ
สาม
โอ้โห
สี่
ไม่ทันถึงบล็อกครับ
อ๋อ
เอาเลยครับดูจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ก็วางมาที่หน้าขวาครับบรรจงยกขึ้นมาที่จุดนัดพบแล้วเตะทัดบล็อกโอ้โห
เอา
สวนสยามได้แต้ม
แล้วหลุดออกด้านหลังไปครับลูกนี้เป็นแต้มของสวนสยามครับ
เอาละครับยังเป็นสวนสยามนำอยู่ที่ห้าต่อสามแต้มครับในเซตที่หนึ่งของคู่ชิงชนะเลิศนะครับรุ่นอาวุโสครับ
ครับ มาดูกันต่อนะครับสวนสยามนำอยู่นะครับ
สาม
โอ้ดูครับนี่ครับสีหน้านี่มั่นใจมากเลยนะครับ
ห้า
วางมาหน้าขวาป่าฟุ้งครับยกขึ้นมาแล้วแก้ไขข้ามมาเปิดหนึ่งเอาเลยครับบรรจงยกขึ้นมาแบบนี้แล้วล้นโอ้โห
โอ้โหสุดยอดครับลูกนี้ครับเขาเรียกว่า
สวนสยามได้แต้ม
ล้น
สัญชาตญาณ
ล้นข้ามมาแบบนี้ต้องบอกเลยว่าเรียบร้อยดีครับ
อย่างนี้เหมือนโค้งคำนับเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับผม จัดไปครับ
ล้นมาก็โดนทำโทษสิครับแบบนี้ครับ
เอาละครับยังเป็นคะแนนของสวนสยามนำอยู่ที่หกต่อสามแต้มครับ
หก สาม
ลูกเสิร์ฟของสุพัฒน์เฉยทรัพย์ครับป่าชาติครับเสิร์ฟจี้ไปใส่ตัวชงเรียบร้อยครับ
โอ้โหนี่ครับที่อาบอกไปว่ามีดีที่ลูกเสิร์ฟครับ
สวนสยามได้แต้ม
ใช่ครับผู้เล่นตัวเสิร์ฟเนี่ยต้องห้าสิบห้าปีขึ้นนะครับผม ทางฝั่งของเอ่อสวนสยาม
ครับ
เองเนี่ยก็เสิร์ฟรู้สึกเสิร์ฟได้สองคนเลยทั้งตัวเสิร์ฟทั้งตัวทำเลยนะครับห้าสิบห้าทั้งคู่นะครับ
เจ็ด สาม
เอาละครับอีกครั้งหนึ่งครับที่สวนสยาม
เกมเสิร์ฟมาเปรียบโอ้โห
โอ้โหกะหยอด
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
หยอดลูกนี้
จิตใจ
กะไม่ต้องเดินไม่ต้องรับกันแล้วครับ
โอ้โหจิตใจ
โอ้มาชาติลูกนี้
คือทาง ทางด้านสุพัฒน์เฉยช้ำนี่จะเสิร์ฟจี้ไปใส่ขจรศักดิ์กี
เจ็ดสี่
ดูดิครับ
ทีครับ ขจรศักดิ์กีทีนี่บอกว่าพอแล้วลูกเดียวพอเอาแล้วโอ้
โอ้โหหน้าซ้ายไม่ได้ก็ไปหน้าขวาครับ
สวนสยามได้แต้ม
โอ้นี่ครับเลือกได้ทุกจุดครับของสนามครับ
เปลี่ยนทรง
โอ้โหลูกนี้ครับ แล้ว ป๋าอิทธิพลยกนิ้วให้เลยครับ
ทิ้งห่างออกไปอีกสี่คะแนนนะครับ ในเซตแรกครับ
สี่แปด
สกอร์ยังอยู่ที่สี่ต่อแปดครับแล้ววางมาเปิดหนึ่งบรรจงยกขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
สวนสยามได้แต้ม
โอ้โหดุดันมากครับ ดูครับสอดตัวแล้วเตะลูกนี้ครับป่าฟุ้ง นี่มาไกลจากแดนใต้เลยนะครับภูเก็ตเลย
ครับ
สี่เก้า
นะครับ
คะแนนอยู่ที่สี่ต่อเก้าครับเพชรบูรณ์ครับสุวิทย์เมืองแก้วครับเสือมายังเปิดเข่านะครับเอาละครับไปชงขึ้นมาจังหวะฟาดลูกนี้ไม่เหลือครับ
สวนสยามได้แต้ม
โอ้โห จะสูงจะต่ำไม่รู้เลยครับขอแค่พ้นเน็ตครับเตะได้ครับ
สามารถเสียที่พิทักษ์ครับขึ้นทุกช็อตเลยครับ
โอ้โห
สี่สิบ
สี่ต่อสิบแต้มครับลูกเสือของสมฤทธิ์มาโอ้ป่าชาติมีหลุดโอ้ต้องแก้ไขไปครับเอาละครับเป็นโอกาสนะครับกระจรศักดิ์กีทีขึ้นมาและลูกนี้อิทธิพลครับ
เพชรบูรณ์ได้แต้มเปลี่ยน
ลงเช็ดลงไปครับ
เพชรบูรณ์ได้แต้มครับ
ทรง
มีโบงเสยหลังด้วยครับลูกนี้
สิบห้า
สิบต่อห้าแต้มครับ สุพัฒน์เสิร์ฟผิดตาข่าย
โอ้โหเสิร์ฟติดครับนี่ก็กล่าววัดไปเหมือนกันนะครับ
บูได้แต้ม
น่าเสียดายครับ
สิบหก
สิบต่อหกคะแนนครับเพชรบูรณ์ไล่ขึ้นมาครับแต้มสุพัฒน์ครับจี้ไป
โอ้นี่ไงครับ
สวนสยามได้แต้ม
เป็นจุดเกรงใจด้วยครับ
โอ้โหแล้วปั่นหยอดด้วยครับเนี่ย
โอ้นี่ปั่นเห็นเห็นเลยนะลูกไซไปด้วย
สิบเอ็ดหก
คะแนนอยู่ที่ สิบเอ็ดต่อหกแต้มครับเอาละครับหลังเท้าอิทธิพลต้องเล่นเองสามจังหวะครับยังเกี่ยวไม่ได้ครับทางด้าน เอาล้นมายังเกี่ยวไม่ได้อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ลูกทำโดนบล็อกโอ้ยังอยู่ครับป่าชาติขึ้นมาอีกครั้งและจังหวะนี้พี่ฟุ้งโอ้โห
โอ้ไกลไปครับพี่ฟุ้งดูอายุตัวเองด้วยพี่
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
อยากจะบอกคำนี้เหลือเกิน
ไม่ได้ครับสัญชาตญาณมันมาครับผม
เป็นทรง
คือเห็นลูกลอยไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับถ้าลูกลอยต้องสอดตัวเข้าใต้ลูกก่อนเลยครับ
แต่จังหวะแกมีอ่าข้อศอกข้อศอกแกมีอะไรนะ ป้องกันเวลาล้ม
เจ็ดสิบเอ็ด
สนับสนับ
ครับ เซเว่นอีเลฟเว่นครับเพชรบูรณ์ครับ ตามหลังอยู่ลูกเอ้าติดบล็อกโอ้โหบล็อกแล้วลงฝั่งตัวเองครับ
ดี สวนสยามได้แต้ม
เอาเลยครับได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มครับทางฝั่งสวนสยามลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่สิบสองต่อเจ็ดครับ
ครับ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดต่อสิบสองครับ เปิดหนึ่งยกขึ้นมาแบบนี้แล้วแก้ไขครับโอ้โหล้นไปแล้วครับลูกนี้ครับ
เพชรบูรณ์ได้
ครับจังหวะ
โดนเลยครับ
แต้ม
จังหวะชิงเล่นของอิทธิพลคมชัยศักดิ์ครับทำคะแนนให้กับทีมเพชรบูรณ์ครับไล่ขึ้นมาครับตามหลังอยู่สี่แต้มครับ
แปดสิบสอง
มาดูลูกเสิร์ฟของเพชรบูรณ์กันบ้างครับ
สมฤทธิ์เบอร์แก้วเสือมาครับป่าชาติเก็บไม่ได้ไปขึ้นมาลุยพี่ฟุ้งเตะติดบล็อกโอ้ยังอยู่ครับโอ้ป่าชาติเดี่ยวเหลือเกินครับและพี่ฟุ้งยังไงมงย้อนหลังไปอู้เปิดจังหวะแรกสมฤทธิ์เบอร์แก้วไม่ทันครับ
โอ้โห
สวนสยามได้แต้ม
บอกว่าขอย้อนไปสักยี่สิบปีได้ไหมลูกนี้จะไปตามเก็บมาให้ครับ
เป็นทรง
โอ้น่าเสียดายครับในช็อตนี้ครับ
โอ้โหแต่ดูพี่ชาติสวนสยามก็ทั้งทุบทั้งทัวร์เหมือนกันนะครับ
คือด้วยความหลากหลายลูกเสิร์ฟของแกครับ
ครับ
ส่งตะกร้อ
ทำให้ ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเองเนี่ยถือว่าคิดหนักครับ
เดายากเนาะ
เดายากครับไม่รู้ว่าแกจะหยอดจะมาซ้ายหรือแกจะมาขวานะครับ
เพชรบูรณ์ขอเวลานอก
มีการขอเวลา
กำหนดให้ด้วยนะครับ
เอาโอ้โห
โอ้โห นี่ครับ
สวนสยามได้แต้ม
โอ้โห
โอ้โห
เสิร์ฟแบบนี้
ยอมไหมครับ
โอ้มอบ
ยอมแล้วขอใช้วลีพี่แอนยอมแล้วจ้า
ครับ
จ้า
ด้วยคือเช็ด
สิบสี่
โอ้โห
เน็ตไปด้วยครับ
แปด
ลูกนี้ครับเสิร์ฟดีครับ แล้วยังหยอดต่อเนื่องเปิดหนึ่งมาครับยกขึ้นมาแบบนี้แล้วขอได้เตะบ้างครับผมโอ้จังหวะการสอดตัวเตะลูกนี้ครับอิทธิพลคมชัยศักดิ์ครับ
ดี เพชรบูรณ์ได้แต้ม
ครับตอนนี้ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแท็กติกในการเล่นครับเอาพี่สมฤทธิ์เมืองแก้วตำแหน่งแบ็กนี้มายืนเป็นหน้าซ้ายชงแล้วครับทางฝั่งทีมเพชรบูรณ์
ครับ
สิบสี่เก้า
ครับ เราเอาทางด้านกระจรศักดิ์กีทีเป็นยืนอยู่หลังครับเป็นแบ็ก เปิดไปครับเปิดโอ
โอ้โหนี่ไงครับคือลูกเสิร์ฟเขาสิครับ
้
อยู่ไหนก็ไปหาครับผมลูกเสิร์ฟครับ
สวนสยามได้แต้มเป็นทรง
เหมือน
โอ้โห
เหมือนพี่แม่เหล็กดูดไปเลยนะ
ตามหลอกหลอนไปทุกที่ครับทั้งซ้ายและขวาครับ
คือเหมือนระวังระแวงไปหมดอะต้องยอมรับว่าพี่ชาเสิร์ฟดีจริงๆ
โอ้ใช่ครับ
ผมแนะนำ
ครับ
ในรอบรองชนะเลิศเนี่ยที่เตะไปกับ เออผมจำไม่ได้ว่าทีมอะไรแต่ว่าโอ้โห
เก้า
เบียดกันแต้มต่อแต้มแล้วนะครับแต่
สิบห้า
วัดมณฑปครับ
ว่า วัดมณฑปใช่ครับทีมทีมพี่นกนะครับเปิดครับแล้วยกมาจากท้ายคอร์ดลูกนี้ครับแล้วสอด
ครับผม
ดี
ตัวเตะพลิกเน็ตลงครับ
ไม่มีพลาดเลยครับทางด้านสามารถศรีทิพิทักษ์ครับตำแหน่งตัวทำของทีมสวนสยามครับ
สวนสยามได้แต้ม
แหมวันนี้ทีมพ่อของน้องเชียร์ครับซึ่งเป็นแชมป์ตะกร้อเดียวไปแล้วนี่พ่อก็จะได้แชมป์อีกหรือไม่ครับฉลองพร้อมกันหรือเปล่า
ครับลูกชายคว้าแชมป์ไปแล้วนะครับ
ครับ เชษครับสนองก็เป็นผู้เล่นสำรองครับในทีมชุดนี้ของสวนสยามนะครับ
เก้า
ก็เรียกว่าเป็นหัวหน้าทีมที่นำทีมมาแข่งขันในวันนี้เลยนะครับผม
สิบหก
มาแล้วหน้าขวาเปิดครับบรรจงยกเข้ามาแล้วเอา
โอ้ ยไม่โดนครับพี่ฟุ้ง
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
ไม่ข้ามครับ
ภูเก็ตครับ
มีหลุดเหมือนกันครับทางด้าน
โอ้จังหวะการเตะลูกนี้ครับสามารถศรีทิพย์พิทักษ์ครับ
ลูกชงของไปนะครับปิยพงษ์เป่งชัยนี่ถือว่าเน้นจังหวะแล้วครับ
สิบ สิบหก
ยังไม่ยอมครับอิทธิพลคมใจศักดิ์ครับบอกให้เพื่อนสู้ต่อไปครับแต่ว่าจังหวะนี้เสิร์ฟติด
สวนสยามได้แต้มเป็นทรง
ตาข่ายครับ สมฤทธิ์เมืองแก้วครับ
สิบเจ็ด
มาดูลูกเสิร์ฟของพี่ชาติสวนสยามกันบ้างครับ
สิบ
เอาปาดมาลูกนี้เก็บไม่ได้ครับไปชงแล้วก็พี่สามารถเรียบร้อยครับ
โอ้โห นี่ครับ
สวนสยามได้แต้ม
มีคนถามว่าตัวแทนจากภาคใต้มีไหมครับมีนี่ครับพี่ฟุ้งภูเก็ตครับแต่ว่าอยู่ในทีมของสวนสยามครับดูสิครับ
เอาละครับตอนนี้ต้องบอกว่า หมาชาตินี้ยิ้มเลยนะครับ
เอาตะกร้อมาส่งกันเองเลยครับ
สิบแปดสิบ
สิบแปดต่อสิบแต้มครับ ลูกเสิร์ฟลูกนี้โอ้ยว่าไงครับ
โอ้โห
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
โอ้โหนึกว่าจะไปลงท้ายเพราะว่ารอบรองมีลูกแบบนี้ให้เห็นแล้วนะครับ
ใช่ครับเหมือนฮุกลงท้ายคอร์ดเลยครับ
โอ้โหลูกนี้หลุดไปนิดเดียวครับ
โอ้ใช่ แม่
สิบแปด
เป็นคะแนนของเพชรบูรณ์ครับ
สิบเอ็ด
ลูกเสิร์ฟของสุภัชเชยทรัพย์ครับ
โอ้โห เปลี่ยนทิศครับ
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
แต่ว่ายังออกอยู่ครับ ก็นำห่างนะครับ เหมือนเสิร์ฟ เสิร์ฟวัดได้เลยครับ
ใช่ครับ ตอนนี้สกอร์ถือว่าห่างออกไปพอสมควรเลยครับ
สิบสองสิบแปด
สิบสองต่อสิบแปดครับ ยกเข้ามาแล้ว
โอ้โห ลูกนี้
ดูครับลูก
สยามได้
ครับ
นี้ครับ
แต้ม
ไหวพริบพอเห็นว่าข้างหน้าแน่นครับ ไปหลังเลยครับ
แต่หยอดไปด้านหลังเลยนะครับนี่ครับเบาๆครับทางด้านสามารถสิทธิพิทักษ์ครับ แต่พี่อิทธิพลคมใจสั่งบอกว่า
โอ้โหดู ดูกำลังใจแล้วก็อารมณ์แกดีมากเลยนะ
ครับ
ใช่ครับคือเล่นกันด้วยความสุขครับ
สิบสอง สิบเก้า
ครับ ทุกคนมาเล่นกันด้วยความสุข แต่ว่าใส่เต็มที่อยู่แล้วนะครับ แต่เรื่องผลการแข่งขันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะครับ
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
ครับ
เอาละครับคะแนนของเพชรบูรณ์ครับไล่ขึ้นมาครับในช็อตนี้ครับ เตะไม่ผ่านเน็ตนะครับ
เอาเลยครับ ถ้าทางฝั่งสวนสยามนำมาแล้วมีแผ่วช่วงปลายๆเนี่ย
สิบสามสิบเก้า
อาจจะชนะในเซตนี้ แต่ว่าเซตต่อไปเนี่ย อาจจะสนุกขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ตรงนี้แก้ไปก่อนครับ ยกมาให้กับพี่ฟุ้งอีกหนึ่งทีครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ
สวนสยามได้แต้ม
ขึ้นแท่นไปแล้วครับเป็น
เป็นทรง
set point ของสวนสยามครับ
จังหวะของเจ้าไปนะครับปิยพงษ์เป่งชัยครับ ก็เป็นอดีต นักกีฬาของมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะครับหรืออาแบกนะครับขอบคุณมากนะครับ
ยี่สิบสิบสาม
ขอบคุณมากนะครับ พี่ขอบคุณดูไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่เลย
ลูกนี้เกมไม่เกมครับ
โอ้โห
โอ
สวน้สยามได้
ย
ปิดเกมเซตแรกสวยมากครับสวนสยามชนะไปยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม
แต้มยี่สิบเอ็ดสิบสามเกม นักกีฬายืนเส้นหลัง
นะครับ
เสิร์ฟแบบนี้ไม่ต้องได้เดินกันแล้วครับ
เปลี่ยนแดน
ครับอย่างนี้ขอ
ดูดิครับโอ้โห
ขอใช้คำว่า หยอดเรียนเพราะเรียนมาครับ
หยอดเนียนยิ่งกว่าเรียนมาครับอย่างนี้ครับ
อย่างนี้เป็นอาจารย์สอนแล้วครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นลูกศิษย์ครับ
โอ้โห
สมกับเป็นระดับอาจารย์จริงๆครับ
เนียนกิฟครับ ลูกเสิร์ฟครับ เสิร์ฟนะ เพราะว่าลูกทำจริงๆมีดีทั้งคู่
ใช่ครับ ครับ
นะครับ เกมทำดีทั้งคู่เลยนะครับ เนี่ยครับ ทั้งที่ ที่สามารถนะครับของสวนสยามนะครับ แล้วก็พี่อิทธิพลของเพชรบูรณ์นะครับ ก็แข่งกันสองในสามเซตนะครับ
ต้องมาดูแหละครับว่าในเซต ที่สองเนี่ยทางฝั่งเพชรบูรณ์จะฮึดขึ้นมาไหมนะครับ เพราะว่าปลายเซตเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเหมือนจะเริ่มฮึดขึ้นมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ แต่มาเจอลูกเสิร์ฟ ดูลูกเสิร์ฟของเขาสิครับ พี่ชาติ
ใช่ครับ
คืออย่าให้กดตูดติดอะ
อาชาติแก ลูกเสิร์ฟแกมาแบบมาเรื่อยๆเลยครับ
เดายากมากนะผมผมแบบว่าพยายาม
ใช่ครับหลากหลายครับหลากหลาย
ผมพยายามจะเดาใจแกก็เดาไม่เคยถูกเลยนะ
มีหนักมีเบาครับ มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ
ครับ
เลยทำให้ทางฝั่งตรงข้ามเองเนี่ยก็เล่นยากนะครับ โอ้โห ตอนนี้เรามาอยู่
หมด